สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมะยูสคาร์นะ แล้วก็วันนี้มาแต่เช้าเลยนะฮะ วันที่ สิบเก้า เดือน สาม นะฮะ สองห้าหกเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ เข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะ คันเก่าเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะสำหรับตัว จี อาร์ Sport นะครับ แล้วก็คันใหม่เข้ามาเมื่อวานเหมือนกันช่วงเย็นนะฮะ คันนี้นะปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะฮะ All New Fortuner นะครับ สองจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ ขับ สี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ยังไม่จดทะเบียนนะฮะ ไม่ใช้งานไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ได้เป็นตัวสีขาว Black Top นะครับ นะ ตัวนี้คือปรับเปลี่ยนมาจาก Legender นะฮะที่เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า แต่ตัวนี้ปรับมานะครับ เพิ่มแรงม้านะครับ มาอีกนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ นะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่สนใจนะฮะ หรือว่าไปดูป้ายแดงนะครับ นะ รถรอรถนานนะครับ บอกได้เลยว่ามาซื้อกับผมนะ ลูกค้านะครับ ประหยัดกว่าประมาณ สามแสน กว่าบาทเลยนะครับ ตัวนี้ป้ายแดงนะครับ ประมาณเกือบเกือบล้านเก้านะครับ แต่ของผมนะครับ ยังไงไม่ถึงแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวราคาผมลงอีกทีนะครับ เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ราคาเฮียยังไม่แบบประเมินนะว่าจะตั้งขายเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ สวยมากนะ สวยมากนะครับ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับ ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ อ่าสำหรับใครที่ กำลังมองหาอยู่นะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะ จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ จับไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดนะครับ รับรถกลับบ้านได้เลยนะฮะอ่ารับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเก็บงาน ไม่ต้องรออะไรแล้วนะครับ สามารถรับรถกลับบ้านได้เลย แล้วก็ warranty ประกันศูนย์ เต็มๆนะครับ มีรับประกัน warranty ของทางร้านอีกนะครับ warranty ประกันเครื่องเกียร์ของทางร้านนะครับ ให้ เก้าสิบ วันบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปชมนะรายละเอียดของเจ้าตัว จี อาร์ Sport คันนี้นะฮะ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ทางรายละเอียดนะ ไม่ต้องอะไรมาก รถป้ายแดงนะลูกค้านะครับ ไม่มีตำหนิแน่นอนนะฮะ รถสวยเลยนะครับ มาจากศูนย์ ที พี เอ็น นะครับ อ่ะ นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตัวนี้นะครับพิเศษยังไงนะครับ นะพิเศษยังไงนะครับ อ่าสำหรับใครที่แบบ ผมอาจจะพูดนะฮะ detail รายละเอียดลงไม่ลึกเท่าไหร่นะ แต่ลูกค้าสามารถเข้าไปนะครับดูนะครับรายละเอียด detail ใน Google ได้นะครับ หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับ อันนี้คือจะมาให้ดูในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถนะครับ body นะครับสีขาวหลังคา Black Top นะสวยมาก รถในฝันเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด นะครับนะเป็นตัวเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง จี ดี นะครับนะ สองจุดแป ด เป็นตัว Super จี ดี นะครับนะ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับดีเซลนะครับไฟหน้าแบบ แบบใหม่ด้วยนะครับใบนะครับ นี่ bi sport นะครับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light นะครับแบบนี้กระจังหน้าสีดำ Piano Black นะครับ นี่มีฟอนต์ Fortuner ติดมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับจะเป็น Adaptive Cruise Control นะ ถ้าเป็น สองจุดสี่ มันจะไม่เป็นเงางามแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมี Around View มาให้แล้วนะครับนะไฟเลี้ยวจะเป็น Circle Light นะครับ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ นี่เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกดวงเล็กๆนะมีโลโก้ จี อาร์ Sport สวยๆเลยนะครับ ป้ายแดงเลยด้วยนะฮะ หลังคาแบบ top นะครับนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะมีตัว กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้มาให้ อ่า นะครับ ห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆคัน อ่ะนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ นะ สีเสือต่างๆนะครับ แทบไม่มีแบบรอยตำหนิเลยนะกระชนลุงกระชนหน้านะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากรถป้ายแดงนะเพื่อนๆนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ ไฟเลี้ยว Circle Light นะครับ แล้วก็ body part นะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเนื้อเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ยางนะครับ ยางป้ายแดงใส่มาเป็นยาง Dunlop นะฮะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับนะเป็นรุ่น พี ที สาม เอ นะครับ นี่เลยนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะฮะสี ดำตัดกับตัวสีนะครับ คือล้อแม็กเพิ่มความหล่อแล้วก็เป็นคาลิเปอร์ของ จี อาร์ Sport นะครับ นี่เลย นะฮะแล้วก็ตัวช่วงล่างนะครับเป็นตัวนะครับ Toyota City Sense นะครับตัวใหม่นะครับช่วงล่างดูนุ่มกว่าเดิมนะฮะ สวยๆเลยนะฮะช่วงล่างแบบนี้เลยนะฮะ ดอกยางลึกๆนะครับ สวยๆนะโหนะครับคาลิเปอร์ของ จี อาร์ Sport สีแดง นะครับ นี่เลยนะครับ กระจกต่างๆเดิมๆนะครับ ในส่วนตัวหลังคานะตัวนี้นะฮะถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี ตัวเก่าเขาจะเป็นติด wrap สติกเกอร์แต่ตัวนี้เขาจะพ่นเลยนะฮะคุณลูกค้าจะพ่นเลยนะครับนะตัวในตัวรถในสำเนานะครับ ในเวลาจดทะเบียนก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ กระจกสีดำเงาแบบนี้ไฟเลี้ยวนะครับ มีกล้องนะครับมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะใส่ blind spot มาให้แล้วนะครับ ถ้ากูตัวก่อนหน้านี้นะครับ Legender จะไม่มี blind spot มาให้ คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ roof rack นะฮะติดมาให้แล้วนะครับ สวยๆเลยคันนี้แทบแบบ รถป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนๆนะเป็นรถป้ายแดงเลยราคาเดี๋ยว ผมลงใต้ช่องอธิบายนะครับคันนี้ไมล์หมื่นเจ็ดเท่านั้นเองนะครับป้ายแดงล้านเก้านะครับของผมไม่ถึงแน่นอนนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ไม่ถึงแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม นะ แล้วก็เขาก็ยังมีเอกลักษณ์นะที่เป็นตัวเส้นโครเมียมที่เดินรอบคันนะ ตั้งแต่ตัว All New ปี สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ ไฟไฟท้ายนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะเป็น Sequential Light นะครับ ไฟเลี้ยวแบบ แสงนำทางแบบนี้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับ ติดนะครับกันรอยมาให้ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ ห้า จุดนะครับ ด้านหลังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะฮะ อ่า นี่นะครับ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะ นะครับ ใครที่แบบรอป้ายแดงอยู่รถยังไม่มานะครับ มาหาผมได้เลยนะฮะ นี่เลย สวยๆนะครับ ตัวนี้เขาก็ติดกรอบมาให้แล้วนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ มีฟอนต์ Fortuner นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะฮะ ดูลูกค้า เดิมๆนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะ นี่นะฮะ สวยมาก คือชอบภายในของเขานะครับ ที่เป็นดูเป็นกลิ่นอายสปอร์ตมากนะครับ ภายในจะเป็นภายในสีดำเลยนะครับ แล้วก็เบาะก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวผ้า Alcantara นะครับ นี่นะฮะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ นะ รถคันนี้ไม่มีชนมาแน่นอน แล้วก็เขามีกล้องนะครับของ Toyota มาให้แล้ว นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงนะครับ เครื่องเสียงจะเป็น เจ บี แอล นะครับ นะ แล้วก็เอกลักษณ์นะครับ เบาะด้านหลังก็เหมือนเดิมนะฮะ เอกลักษณ์ของ Fortuner เลย นะครับ นี่แล้วก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีตัว kick sensor มาให้นะ นะ รู้สึกว่าจะมีตัว kick sensor มาให้นะครับ นี่นะฮะ ใครรู้ก็สามารถนะฮะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับนะกระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้านะสปอยเลอร์นะครับ นี่นะครับสปอยเลอร์ ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะด้านบนเป็นสีดำนะครับเสารับสัญญาณแบบ shark fin นะครับ อ่ะมาดูภายในกันนะฮะ ภายในนะครับโหสวยมากนะรายละเอียดตัวเม็ดอาร์ต่างๆนะไม่ต้องดูแล้วลูกค้าเพราะรถมือมือมือใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนะมีฟอนต์ตรงนี้ที่เป็น Fortuner นะครับจะเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็วัสดุตรงนี้นะครับก็ยังเป็น วัสดุพลาสติกอยู่นะครับนะยังไม่เป็นแบบ soft touch นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นก่อนก่อนนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับหรือว่าสีดำ piano black แต่ตัวนี้จะออกเป็นสีแบบ เทานะฮะสีเทาเงานะครับด้านเปิดจะเป็นสีโครเมียมกระจกไฟฟ้าออโต้สีบานนะครับมีตัว welcome light มาให้นะดู scuff plate นะครับยังไม่แกะนะครับสติ๊กเกอร์เลยนะฮะตัวรถนี้โมเดลนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน โมเดลตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ นี่นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม เลยเห็นไหม นี่แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ด้านหลังนะครับการันตีไม่มีใครนั่งเลยยังไม่เคยนั่งเลยนะครับผ้า Alcantara นะครับมีตัวระบายความร้อนนะครับ ตรงกลางนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็เหมือนรุ่นเก่านั่นแหละนะครับแล้วก็ภายในก็ปรับเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับรวมถึงกรอบแอร์นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ มีตัวเสียบอ่าตัวนี้ตัวเก่าจะเป็น ยู เอส บี นะแต่ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับนะ Type C เลยนะครับสามารถเสียบได้เลย iPhone iPad นะส่วนมากโทรศัพท์รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ ที่เสียบชาร์จแบตนะครับนะ กระเป๋าจิงโจ้นะครับ มีที่แขวนรองรับน้ำหนักถึงประมาณ สี่ กิโลเลยนะครับลำโพงนะครับซ้ายขวานะครับ นี่อ่าสวยๆนะ ดูพลาสติกยังไม่แกะเลยคุณลูกค้า สวยมากนะครับ สวยมาก ส่วนตัวยังชอบเลยแต่งบไม่ถึงกุญแจ keyless นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยเห็นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะออกประมาณเดือน สี่ ปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับลำโพง เจ บี แอล นะครับนะนี่นะครับลำโพง เจ บี แอล นะครับ Push Start นะครับ จะเป็นของโลโก้ จี อาร์ Sport พวงมาลัยนะครับ Multi Function Cruise Control Paddle Shift นะฮะจะเป็นลาย จี อาร์ Sport เลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็เบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง หก ทิศทางนะครับ นี่นะครับตัวปีกนะครับยังไม่ล้มเลยนะครับ จะมีโลโก้นะครับ เบาะคู่หน้าจะมีโลโก้ จี อาร์ Sport มาให้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะแป้นเหยียบจะมีไฟด้านล่างนะครับ มีไฟด้านล่างมาให้นะครับ นี่เลยนะฮะอ่ะในส่วนตัวเรือนไมล์นะครับนะเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เข็มเรืองแสงตรงกลางจะเป็นแบบอ่าหนึ่งเป็นแบบดิจิตอลตรงนี้นะครับ เวลาเราสตาร์ทนี่นะครับ เวลาสตาร์ทนะมันก็จะขึ้นว่า จี อาร์ Sport นะครับ นี่นะฮะเฟี้ยวๆเลยนะครับอ่านะครับ ชอบชอบสวยนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ มาดูภายในกันหน่อยนะครับ ในส่วนตัวลำโพงคอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นพลาสติกนะครับ ยังไม่เป็นแบบ soft touch กระจกตัดแสงมาให้นะครับ นี่ก็ติดกล้องด้านหน้ามาให้นะครับ เป็นของ Toyota เลยนะครับ กล้อง Record นะครับ ไฟด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่บังแดดก็จะมีนะครับ กระจกทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ T-Connect แล้วนะครับ จะไม่มีเมมมาให้แล้วนะครับ จะไม่มีเมมมาให้แล้วนะครับ จะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับนะตัวนี้นะครับจอ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นะครับ Navigator นะครับ สามารถอ่า Android นะครับ Auto Apple CarPlay นะครับ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ ตัวมงตัวแมปมีมาให้หมดนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็ นี่เวลาเราแบบจะมองนะครับ กล้องนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ สามารถมองได้ทุกมุมนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ นี่เวลาเราใส่กล้องถอยหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่านะฮะสวยๆนะครับ สวยๆตรงนี้นะสามารถดึงลงได้นะนะครับ สามารถดึงลงได้นะครับ ตัวนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็น วิทยุนะครับ สามารถคอนโซลกับตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับอ่า จี อาร์ Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ออกจากศูนย์อ่า ที บี เอ็น นะครับ ที บี เอ็น นะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ห้องเครื่องกันหน่อย นี่เลย โห ห้องเครื่องยังไม่ล้างเลยเพื่อนๆนะครับ นะ รถจอดนะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นะ เดี๋ยวล้างนะฮะห้องเครื่องมาให้ นะครับ เดี๋ยวล้างห้องเครื่องให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพจนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะ เพจปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตัวเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าสิบห้า นะครับ นี่เลยนะครับ นะ เพจเลขโมเดลเลขตัวเฟรมต่างๆ จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยตัวรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะครับ สวยๆนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัว Fortuner จี อาร์ Sport ก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ